สวัสดีครับสำหรับตัวอย่างนี้อย่างแรกเลยก็ขออภัยในความมักง่ายในที่ทำออกมาแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็ทำลวกๆเพื่อให้เข้าใจเฉยๆนะครับ โดยโจทย์นี้นะครับก็ จะเป็นการทำอะไรก็ตามนะครับปริ้นรูปแบบอะไรออกมาก็ตามที่มันเป็นลักษณะของบัตรคล้ายๆบัตรนะครับเป็นบัตรหรืออะไรที่มันมีบอกแบบฟอร์มเดียวกันนะครับ ภายในกระดาษหนึ่งใบให้มีหลายๆอันนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายสุดก็พวกบัตรพนักงานนั่นแหละนะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลที่จะเอาไปทำบัตรนะครับ ส่วนที่ยากก็คงจะเป็นนี่ครับคอลัมน์ภาพนี่แหละนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่างหนึ่งก็คือนี่ครับคอลัมน์ จะต้องมีคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งเป็น primary key นะครับก็คือตัวเลขจะต้องไม่ซ้ำ อาจจะรันเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่จะรันเป็นรหัสก็ได้ อันนี้ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวแต่ขอให้ไม่ซ้ำกันนะครับ ถ้าเป็นรันลำดับ 1 ถึง 1 เป็นต้นไปเนี่ย1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้รับได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนภาพนะครับ พยายามขยายความกว้างความสูงของเซลล์นะครับ แล้วก็แทรกภาพเข้ามาให้กรอบของภาพอยู่ภายในเซลล์นะครับ อยู่ภายในเซลล์ทั้งหมดอย่าให้ล้นออกมาในคล้ายๆ ลักษณะอย่างนี้นะครับ การตกแต่งภาพการ crop ภาพนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะสอนนะครับ ก็ ลองดูสักอันก็ได้insert นะครับ insert picture นะครับ เอาภาพไหนมาก็ได้นะครับ แล้วก็ crop เอาเฉพาะส่วนที่ต้องการนะครับ คลิกไปที่ format นะครับ คลิกที่ภาพก่อน แล้วคลิกไปที่ format นะครับ แล้วก็ crop นะครับ เอาส่วนที่ต้องการนะครับ การ crop ก็คือการตัดขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ย่อ ถ้าย่อไม่พอก็ crop เข้าไปอีกครับ แล้วก็ย่อ ให้มันเล็กกว่าเซลล์นะครับ โอเค ตรงนี้ทำค่อนข้างจะ manual นิดนึงนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการจัดฐานข้อมูลในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเยอะมากเราก็ต้องใส่ไฟล์ อาจจะมีวิธีการ VBA นะ ผมก็เคยมีการแทรกภาพด้วย VBA นะครับ แต่ว่าผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นในขั้นตอนในการเตรียมนะครับ เราจะ มาลองให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้ นิดนึงนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบฟอร์มเดียวกัน แต่อาจจะต้องปริ้นทีเดียวออกมาหลาย ๆ ใบหลาย ๆ คนนะครับ ดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือนะครับ สั่งปริ้นครับ สั่งปริ้นเพื่อดูขอบเขตของตาราง ขอบเขตของกระดาษนะครับ ว่ามันถึงไหนนะครับ อย่างแรกที่ผมทำที่ผมนิยมเลยนะครับ ก็คือขยับเส้นขอบออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้กำหนด ให้ได้พิมพ์จำปริมาณเอกสารที่พิมพ์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ขยับออกนะครับ โอเค กด Escape ไปทีนึงนี่ครับเส้นขอบเนี่ยจะมองเห็นเส้นปะอยู่เนี่ยก็คือเส้นขอบก็คือขอบเขตของกระดาษที่เราจะพิมพ์นะครับ ทีนี้เราลองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฟอร์มแบบฟอร์มเดียวกันทั้งหมดนะครับ เวลา Copy นะครับ ก็คือต้อง Copy แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมต้อง Copy เอาเซลล์เอาคอลัมน์ว่างไปด้วย Copy แล้วก็ไปแทรก นะครับ มันจะได้รูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือตอนนี้มันเลยมา1คอลัมน์นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะ ทำอะไรนะครับ ปรับเปลี่ยนความกว้างความสูงนะครับ ก็ต้องทำทีเดียวทั้งหมด นะครับ โอเค อันนี้ใกล้เคียงแล้ว เมื่อกี้พลาดไปดันไปขยาย คอลัมน์ H ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ผมขอเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนด้านแนวตั้งก็เช่นกันนะครับ Copy แล้วก็แทรก Copy Cell นะครับ Copy อีกทีหนึ่งแล้วก็ Insert Copy Cell ผมขอเท่านี้แล้วกัน 6 อันแล้วกัน 6 อันเหลือเฟือนะครับ จริงๆได้อีกเยอะนะครับ ได้อีกน่าจะได้อีกประมาณ 4 อันอะ ทีนี้ เราก็เขียนสูตรแล้วครับ จริงๆอันแรกของฟอร์มนะพิมพ์ลงไปว่า 1 อันที่ 2 ตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งมุมซ้ายบนของกรอบเล็กเนี่ย เท่ากับ ตัวเนี้ย บวก 1เท่ากับ ตัวนี้ บวก 2เท่ากับ เซลล์นี้บวก 2โอเค ทีนี้ เราก็เริ่มก๊อปได้แล้วครับ จริงๆจะทำ ตั้งแต่ที่แรกแล้วค่อยก๊อปทีเดียวก็ได้เนาะ1 2 3 4 5 6 จำลำดับไว้ให้ดีนะครับจากซ้ายมาขวาแล้วก็ลงล่างนะครับ เราจะดึงชื่อ แล้วก็พิมพ์เลยครับเท่ากับ index ฐานข้อมูลชื่อนะครับ ไปเลือกที่ชื่อ ผมลืมรหัสด้วยนี่ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะตัดออกแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค รหัสก็เท่ากับ index index รหัส พิมพ์คอมมาลงไปแล้วก็ไปคลิกนะครับ ไปคลิกที่หมายเลข1สังเกตอย่างหนึ่งครับ ฟอร์ม E7 เนี่ยผมไม่ได้ล็อกนะครับ แต่ช่วงข้อมูลช่วงนี้ผมล็อกไว้นะครับแล้วก็ enter เลย ทีนี้เราก็ copy ไปวางเลยครับ อุ้ย วางไม่ได้ตรงตำแหน่งกับ ไม่ตรงตำแหน่งทำให้เพี้ยนไปนะครับ สูตรดึงข้อมูลเพี้ยนนะครับ ความ ขอให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เครื่องหมาย dollar sign แล้วกันเนาะผมไม่อยากอธิบายมากเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปหน่อยนะครับ อย่างที่เห็นว่านี่ครับตรงเนี้ยตัวเลขตรงเนี้ยในทุกฟอร์มเนี่ยจะเป็นตัวดึงจะเป็นลำดับที่ในการดึงนะครับ ดังนั้นเรา index ตรงไหนมาก็ได้ครับ เรา index มาทุกที่เลย เซลล์เนี้ยจะเป็นเซลล์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับอ้าวชื่อล่ะ เท่ากับ index นะครับ ฐานข้อมูล เมื่อกี้ผมเอาชื่อไปแล้วเนี่ยนา อ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวทำไปก่อนแล้วค่อยมาเลือกใหม่นะครับ ฟอร์มก็มาเลือกจากที่นี่นะครับวงเล็บปิดแล้วก็ enter นะครับ ขอแก้นิดนึงนะครับ ฐานข้อมูลควรจะเป็นคอลัมน์ B นะครับ ที่เป็นรหัสนะครับ เปลี่ยนจาก C เป็น B แล้วก็ copy วาง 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 ทนทำมาหน่อยครับ รอบแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นามสกุลก็เท่ากับ index ก็ไป index นามสกุลมาเหมือนเดิม โอเค แถวที่เท่าไหร่ก็มานี่ครับ มาคลิกที่เดิมนะครับ แล้วก็ copy ไปวาง โอเค เราจะทำจากล่างก็ได้นะดูแล้วเท่ากับ Index นะครับ ตำแหน่งแผนก แต่เวลาเลือกเราก็ต้องเลือกเซลล์ที่มัน อ้างอิงให้ถูกต้องนะครับ อย่างผมใช้ ฟอร์มที่ 5 ผมก็มาเลือกตรงเซลล์5นะครับ ตรงเซลล์ของมุมของที่เป็นเลข5นะแล้วก็ปิดนะครับ ถ้ามันคลิกไม่ได้นะครับ ถ้ามันบังอยู่ก็ไปคลิกข้างนอกก่อนก็ได้ แล้วค่อยเลื่อนมานะครับ แล้วเราก็วาง ก๊อปวาง โอเคนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ เป็นคนที่2อ่ะ อันอื่นก็จะเปลี่ยนตามนะครับ อันอื่นก็จะรันไปเรื่อยๆ ตามลำดับที่อยู่ในคอลัมน์ A นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราต้องการแค่เริ่มต้นตั้งแต่1เลยแล้วกันนะครับ ก็นี่แหละครับ วิธีนี้แหละ ใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็พิมพ์ออกมาก็ประมาณ 6 คนนะครับ เหลือส่วนที่ยากที่สุดครับก็คือ รูปภาพ นะครับ เราจะดึงรูปภาพออกมาได้ยังไงนะครับโอเค เดี๋ยว เซลล์เนี้ยจริงๆขยับไม่ให้มัน ไม่ให้ ขยับไว้ตรงกลางก็ดีเหมือนกันนะ เพื่อจะได้ไม่ให้เพื่อจะให้รูปภาพที่เราแทรกมามันบังไว้พอดี เพราะว่าไอ้ตัวเลข1ตัวเลข2ตัวเลข3ตัวเลข4นี่เราไม่จำเป็นต้องเห็นครับเราไม่จำเป็นต้องโชว์อ่ะ ก็แทรกภาพเข้ามาสักภาพหนึ่งก่อนนะครับ เอาภาพตัวเองนี่แหละ ทำการปรับ โอ้ยลืมไปเดี๋ยวเพี้ยนยิ่งขี้เลอยู่ ปรับให้มันพอดีกรอบก็พอครับ ให้มันเล็กกว่ากรอบก็พอ นะครับแล้วก็คราวนี้เราจะมาเขียนสูตรเพื่อดึงรูปภาพกันนะครับ เท่ากับ Index รูปภาพนะครับไปเลือกที่คอลัมน์รูปภาพนะครับแล้วก็ลากยาวลงมานะครับ match ผมลองใช้ตัวเลขตัวเดิมเลยได้ไหม ฟอร์มก็คืออยู่เซลล์นี้ใช่ไหม โอเคปิดแล้วก็ enter นะครับ ตอนนี้โชว์เป็นศูนย์อยู่เพราะว่า รูปที่โชว์มันลอยอยู่เหนือเซลล์นะมันไม่ใช่ค่าที่อยู่ในเซลล์ ผมลองเติมตัวเลขไอ้ตัวหนังสือลงไปนะครับ ค่าที่ออกมาคือตัวนี้ถูกต้องนะครับโอเค หลักการของการ Index รูปภาพนะครับ ก็คือเราต้องเก็บเข้าไปใน array นะครับ เราต้องเอาสูตรพวกนี้ไปทำเป็น array เป็น range name อ่ะ copy ครับ copy แล้วก็เข้าไปที่ formula name manager นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ img 1แล้วกัน แล้วก็วางสูตรลงไปนะครับ แล้วก็โอเค error ตรงไหนเนี่ย แสดงว่าชื่อ อ๋อ ชื่อนี้มัน ชื่อมันเป็นชื่อต้องห้ามอ่ะ image 1แล้วกัน โอเค นะครับ พอเราคลิกที่ refer to นี่ครับ ช่วงข้อมูลจะมีเส้นประวิ่งรอบนะครับ แสดงว่าถูกแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องเอาตัวนี้มาใช้ด้วยแหละนะครับ คลิกที่ภาพที่เราแทรกเข้ามานะครับ แล้วก็เท่ากับตรงนี้สำคัญนะครับ คลิกที่ภาพแล้วค่อยไปคลิกที่ formula bar แล้วก็พิมพ์เท่ากับ img image 1 นะครับ แล้วก็ enter อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอเช็ค image 1 ก่อน ได้มาทั้งหมดเลยอ่ะ ได้มาทั้งหมดเลยแสดงว่า match ไม่น่าจะใช้ได้ครับ match จะต้องเป็นตัวเลข row นะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็น match นะครับ match ตัวเลขรหัส กับช่วงข้อมูลช่วงนี้ โอเค match type 0 ผมว่าสูตรเนี้ยไม่น่าผ่าน Formula Name Manager แล้วก็เอาไปวางแทน เท่ากับ img 1ไม่ผ่านจริงๆด้วยนะครับ สาเหตุที่ไม่ผ่านนะครับ เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เครื่องหมาย dollar sign นั่นแหละนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีนี้ผมเท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมรู้ วิธีนี้มันจะมีอะไรอ่ะ มันจะมีเงื่อนไขข้อจำกัดสิมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่ารูปที่เราสร้างformula name 1 formula เนี่ยมันจะแสดงรูปได้แค่1อันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแก้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ F10 เนี่ย จริงๆผมต้องเปลี่ยนจากฟอร์ม F10 เป็นฟอร์ม F3 นะครับ แล้วก็กด เพิ่มเครื่องหมาย dollar sign ให้ล็อกเป็นแบบนี้ dollar sign F dollar sign 3ในลักษณะนี้ถูกต้องนะครับ ติ๊กถูกก่อน ไม่แน่ใจว่าจะ มองเห็นกันหรือเปล่านะครับ อ๋อ ผมคลิกคำว่าฟอร์ม2ครั้ง ลบคำว่าฟอร์มแล้วก็เครื่องหมายตกใจไม่ใช่ตกใจดิ ตกใจไหมอ่ะ ตกใจแหละออกไปนะครับ หรือว่าจะเขียนข้างนอกก่อนก็ได้นะ โอเค คราวนี้น่าจะถูกแล้วนะครับ พอเราคลิกถูกต้องแล้วนะครับ กลับมาดูที่ภาพก็เหลือแค่คอลัมน์เดียว ก็เหลือแค่ภาพเดียวนะครับ ทีนี้เส้นขอบ crop ซะหน่อย เส้นขอบมันมีนะครับ crop มา เอาไปบังซะหน่อยอ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา Copy ตัวนี้มา สูตรมันก็จะดึงมาจากเซลล์นี้เซลล์เดียวครับ ผมลองเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นเลข4นี่ครับ มันก็จะเป็นสูตร มันก็จะเป็นรูปเดียวกันนะอย่างที่บอกว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่1ชื่อมันจะแสดงได้แค่1รูปนะครับ ขอเปลี่ยนเป็น1แล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่า อันนี้ต้องออกตัวจริงต้องออกตัวต้องยอมรับตรงๆว่า ผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีอื่นอีกหรือเปล่านอกจาก VBA นะผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีอื่นอีกหรือเปล่าที่จะทำให้เนมแบบนี้การดึงด้วยสูตรแบบนี้มันทำให้ดึงได้มากกว่า1ภาพนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราต้องสร้าง อย่างน้อย6ภาพครับอย่างน้อย6ชื่อ ในเมื่อชื่อแรกเรามีอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปก๊อปสูตรมาเลยครับ Copy สูตรนะครับแล้วก็ไปสร้างชื่อใหม่เป็น MG2 นะครับแล้วก็วางสูตรลงไป กดโอเคไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ จาก F3 นะครับตรงนี้คือ F3 ตรงที่เป็นรหัส001นะครับคราวนี้จะเป็น L3 L3 นะครับเปลี่ยนตัว L อย่างเดียวนะครับแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็ปิด เซลล์นี้นะครับ รูปภาพรูปนี้ให้เปลี่ยนเป็น img 2 enter นะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้เป็น3ซะหน่อย นี่ครับ ที่เหลือนะครับที่เหลือก็ขอให้ไป <laughs> ลุยด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ ตัวเลข3กับ4เนี่ยจริงๆใส่สีซ่อนไว้ก็ได้นะผมว่านะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ซ่อนไว้หลังรูปก็ได้นะครับ เอามาไว้ตรงกลางเพื่อรูปจะได้บังนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ใช้ VBA เลย แต่ความยุ่งยากจะอยู่ที่ Dynamic Range Name นะครับ เนื่องจากว่าสูตรมันเป็น array นะครับ ดังนั้นจะต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับ นอกจากจะเป็น array แล้วเรายังต้องมาสร้างผ่านอะไรนะ Name Manager อีก ถ้าแบบฟอร์มนี้มีทั้งหมด 10 อัน ผมคิดว่ามันก็ต้องสร้างทั้งหมด 10 ชื่อนั่นแหละครับ โอเคนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราทำแค่ครั้งเดียวไง ครั้งต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่า 10 คนแรกพิมพ์ไปแล้ว เราก็มากดจากตรงเนี้ยณตอนนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ พิมพ์ 1เราก็ปริ้นออกมาทั้งใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ใบนะครั้งต่อไปก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น 7 แค่นี้ครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเทคนิคให้เพียงเท่านี้นะครับอ๋อนี่ไง มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ชื่อของเราที่เตรียมไว้ในฐานข้อมูลมีแค่ 10 ลำดับนะครับ ดังนั้นไอ้ที่มันเกิน 10 มามันก็จะ error นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือถามว่าถ้าเราต้องการพิมพ์ 10 คน มันย่อมเกินอยู่แล้วครับ เราตัดเอาไปใช้แค่ที่พอแค่ที่เราต้องการใช้ก็พอนะครับ ไอ้พวกที่เหลือนี่ก็ตัดทิ้งไปนะครับ อย่าไปซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ ถึงจะมีวิธีการใช้ฟังก์ชัน if error เพื่อซ่อนก็ซ่อนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ในเมื่อข้างล่างมันไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ โอเค สวัสดีครับ